30 ปีที่ผู้หญิงคนหนึ่งตื่นตี 5ทุกวัน ทำกับข้าว ซักผ้า ส่งลูกไปโรงเรียน ออกไปทำงานนอกบ้าน กลับมาเป็นแม่บ้านที่ไม่เคยหยุดพัก สามีของเธอไม่เคยถามสักครั้งว่าเหนื่อยไหม ย้อนไปเมื่อ 30 ปีก่อน พี่แดงแต่งงานกับสามีชื่อพี่โต้ตอนอายุ 25 ทั้งสองคนรักกันมาก มีความฝันอยากสร้างครอบครัวอบอุ่น พี่แดงลาออกจากงานเมื่อมีลูกคนแรก เพื่อดูแลลูกที่บ้าน สามีบอกไม่เป็นไร ผมทำงานเลี้ยงครอบครัวได้ แต่งานเดี่ยวก็ไม่พอ พี่แดงต้องรับจ้างเย็บผ้าที่บ้าน ทำขนมขาย ดูแลลูกทั้ง3คน ความจริงที่ใครไม่เห็น พี่แดงตื่นตี 5ทุกวัน ทำข้าวเช้า เตรียมของให้ลูก ซักผ้า ทำงานบ้าน สามีตื่น7 โมง อาบน้ำ กินข้าว ไปทำงาน กลับบ้านก็นอนดูทีวี เล่นมือถือ แล้วก็นอนต่อ เวลาพี่แดงขอให้ช่วยเก็บจาน ได้แต่คำตอบว่า เดี๋ยวก่อนดูบอลอยู่ อีก 10 ปีผ่านไป ลูกโตขึ้น พี่แดงกลับไปทำงานโรงงาน เช้ายังต้องรีบทำงานบ้าน กลางวันทำงานโรงงาน เย็นกลับมาทำงานบ้านต่อ แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่ความเหนื่อย แต่เป็นความเงียบ ความไม่สนใจ ความรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในบ้าน วันนี้เหนื่อยมาก พี่แดงบอก สามีไม่เงยหน้าจากมือถือ ตอบว่า อืม ผ่านไป 20 ปี วันเกิดอายุ 45 ของพี่แดง ไม่มีใครจำได้ ลูกโทรมาอวยพร แต่สามีกลับลืม คืนนั้นพี่แดงร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำ 30 ปีอยู่ด้วยกัน ฉันไม่สำคัญเลยเหรอ พี่แดงเริ่มป่วย ปวดหลังปวดเข่า แต่ยังต้องทำทุกอย่างเหมือนเดิม พี่ไปหาหมอกับฉันหน่อย เธอขอ สามีตอบ พี่ไม่ว่าง ไปคนเดียวไม่ได้หรอ วันนั้นเองที่พี่แดงเป็นลมอยู่โรงพยาบาล โทรหาสามี พี่มารับหน่อย ได้แต่ตอบกลับมาว่า เดี๋ยวนะ ยังทำงานไม่เสร็จ พี่แดงนั่งรอ3 ชั่วโมง คนข้างๆถาม ญาติมารับหรือยังคะ ได้แต่ยิ้ม เดี๋ยวมา กลับถึงบ้าน สามีถามแค่ เป็นอะไรมาก ไม่มาก ขั้นสูง ความดัน หัวใจอ่อน อ้อ งั้นระวังตัวด้วย อย่าลืมทำข้าวนะ หิวแล้ว นั่นคือจุดแตกหัก พี่แดงอายุ 55 ตัดสินใจหาทนาย เตรียมเอกสารขอหย่า ทำไม ผมทำอะไรผิด สามีถาม พี่แดงยิ้มเศร้า พี่ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่พี่ไม่เคยทำอะไรเลย 30 ปี พี่ไม่เคยถามว่าฉันเหนื่อยไหม ไม่เคยช่วยงานบ้าน ไม่เคยกอด ไม่เคยชม ฉันไม่ใช่เมีย ฉันเป็นแค่คนใช้ฟรี แม่บ้าน พ่อครัว คนซักผ้า พยาบาล ทุกอย่าง ยกเว้นภรรยา ฉันแก่แล้ว อยากใช้ชีวิตที่เหลือกับคนที่เห็นค่าฉัน หรืออยู่คนเดียวที่มีความสุขมากกว่า สามีร้องไห้ครั้งแรกในชีวิต ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าคุณเหนื่อย ผมคิดว่านี่คือหน้าที่ พี่แดงย้อนถาม หน้าที่ของใคร หน้าที่ของฉันคนเดียว ความรักไม่ใช่หน้าที่ มันคือการแบ่งเบา ให้โอกาสผมนะ ผมจะเปลี่ยน พี่แดงส่ายหน้า 30 ปีผ่านไปแล้ว ฉันหมดแรงที่จะรอ หลังหย่าพี่แดงย้ายไปอยู่คนเดียว เช้าเช้าๆทำกาแฟให้ตัวเอง ไม่ต้องรีบทำทุกอย่างเหมือนที่ผ่านมา นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกมีค่า รู้สึกสำคัญ รู้สึกมีตัวตน ส่วนสามีอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่เคยเป็นเพียงเสียงจานชาม เสียงเครื่องซักผ้า กลิ่นอาหาร มันคือเสียงของความรักที่หายไป ลูกมาเยี่ยมบ้าง แต่พูดตรงๆว่า พ่อทำกับแม่แย่มาก เราเห็นแม่เหนื่อยมาตลอด เรื่องนี้ไม่ได้สอนให้หย่า แต่สอนให้เห็นคนข้างกายก่อนสายเกินไป ผู้หญิงไม่ต้องการอะไรมาก แค่คำถามว่าเหนื่อยไหม แค่ช่วยเก็บจาน แค่กอดตอนเศร้า แค่จำวันเกิด ไม่ต้องซื้อของแพง ไม่ต้องพาเที่ยวไกล แค่เห็นว่าเธอเหนื่อย แค่ฟังเมื่อเธอเล่า เพราะสิ่งที่ผู้หญิงต้องการไม่ใช่สามีที่รวย แต่เป็นสามีที่ทำให้หัวใจรู้สึกอุ่น ส่งต่อให้ผู้ชายทุกคนอ่านก่อนจะสายเกินไป ภรรยาไม่ใช่แม่บ้าน ไม่ใช่คนใช้ ไม่ใช่หน้าที่ เธอคือคนที่เลือกใช้ชีวิตกับคุณ อย่าทำให้เธอเสียใจที่เลือก และสำหรับผู้หญิงที่กำลังเหนื่อย คุณมีค่ามากกว่าที่คิด ถ้าไม่มีใครเห็นค่าคุณ คุณต้องเห็นค่าตัวเอง เพราะชีวิตสั้นเกินกว่าจะอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า